แม่กลองเลื่องชื่อระบือไกลหอยหลอด วัฒนธรรมสืบทอด ส่งเสริมท่องเที่ยวไทยครับ
มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้พีเอ็ม
ครับเป็นยังไงครับ
สองจุดห้า
อา กัด
ฟึดฟัดฟึดฟัด
ค่ะ
มันกระทบต่อสมองเลยค่ะ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวัฒน์สารเปล่งศิริวัฒน์และดรวีรินทิรานาทองบจรัสใน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยต้องที่นี่เท่านั้นนะคะโชว์แล้วได้รับคอมเมนต์จากอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
ะ วันนี้โชว์ของเราจะว่ากันด้วยเรื่องของหอยหลอดนะคะ
โอ้พูดแล้วหิว
พูดแล้วหิวแล้วก็หอยหลอดวันนี้จะมาเป็น softpower ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามค่ะ
ครับผมบอกเลยว่าโชว์วันนี้สวยงามมากๆมา
นะพิเศษมากอาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เพราะต้องตัดสินความเป็น
อ่า
softpower
ตอนนี้พร้อมจะหยิบหอยหลอดมาหม่ำแล้วล่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะเอางั้นไปหาหอยหลอดกันก่อนนะคะ
ได้เลยครับท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับโชว์กันเลยดีกว่ากับโชว์เริงรำระบำหอยหลอดในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โหสวยงามมากๆ
สุดยอดเลยค่ะ น่ารักสดใสมาก ๆ นะคะ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ขอต้อนรับ น้องโดนัท น้องพอเพียง น้องมุก น้องแก้ว น้องเมี่ยง น้องมีมี่ น้องโดนัท น้องแบม น้องอัน แล้วก็น้องใบหม่อนจากโรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงคราม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห ชอบมากมี
แป๊บนึงนะครับผมหาหอยหลอดแป๊บนึง
อะไรคะ <laughs> มีทั้งท่าแบบว่าเก็บหอยหลอด แล้วก็มีท่าทำความสะอาดด้วยนะคะ น่ารักมาก
ใช่ครับ
ๆ เลยค่ะ
โอ้ใช่ครับเห็นการแสดงแบบเมื่อกี้แล้วอาจารย์ก๊อฟครับถึงเวลาแล้วนะครับ
ครับ
คำคมวักทองครับ
มาเลยค่ะ
ให้อย่างนี้เลยครับแม่กลองเลื่องชื่อระบือไกลหอยหลอด วัฒนธรรมสืบทอด ส่งเสริมท่องเที่ยวไทยครับ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ เป็นคำคมวรรคทองที่เห็นภาพชัดมากๆและจะชัดลงไปอีก
ครับ
เพราะเราจะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็น softpower ในวันนี้ ให้กำลังใจน้อง ๆ ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมากับคุณครูด้วยค่ะ
ใช่ครับพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงหน้ากับช่วงสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
เอาละค่ะ ตอนนี้กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update นะคะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของหอยหลอด ซึ่งถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจชุมชนด้วยนะคะ วันนี้ดัดแปลงมาเป็นงานนาฏศิลป์โชว์ในรายการของเราค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆ ซึ่งเป็นตัวแทนเพื่อนๆ ก็คือน้องพอเพียง แล้วก็น้องเมี่ยงมากับคุณครูนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรัทธาสมุทร คุณวิไลออกกิจวัฒน์ แล้วก็คุณธนกฤษน่วมสิริครูผู้ดูแลและออกแบบการแสดง คุณขนนชัยพรด้วยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห
โอ้โหประทับใจมาก เดี๋ยวท่านผู้ชมที่ชมรายการเบรกเมื่อสักครู่
ครับ
น้องๆจะมีทำท่า
มีท่าเต้น
น้องหอยหลอดนะคะ
ท่าหอยหลอดเดี๋ยวผมไปหยอดปูนขาวให้ครับ
อ่ะหยอดปูนขาวแล้วมีน้องหอยหลอดขึ้นมาเดี๋ยวเราได้ชมกันนะคะ
ครับ ใช่ครับแต่ก่อนที่เราจะไปกลั่นข้อมูลกันครับคำคมวรรคทองเมื่อกี้แม่กลองเลื่องชื่อนะครับระบือไกลหอยหลอดวัฒนธรรมสืบทอดส่งเสริมท่องเที่ยวไทยอาจารย์ก๊อฟต้องขยายครับ
อ่า ค่ะ
คือผมคิดว่าเวลาคนพูดถึง หอยหลอดคนจะนึกถึงสมุทรสงครามเวลาคนพูดถึงสมุทรสงครามจะนึกถึงเมืองแม่กลอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแม่กลองเลื่องชื่อเนี่ยก็คือความเป็นสมุทรสงครามที่เลื่องชื่อครับแล้วก็ดังไกลมากของดีของแม่กลองมีหลายอย่างแต่ว่าที่เด่นมากที่สุดอันดับต้นๆก็คือดอนหอยหลอดหรือว่าหอยหลอดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมประเพณีของการหาหอยหลอดมาทำอาหารเกี่ยวหอยหลอดเนี่ยมันสืบทอดอย่างยาวนานการแสดงโชว์ชุดนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยคนไทยใช้เงินในประเทศเงินไม่รั่วไหลไปไหนเศรษฐกิจเติบโตครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะสำหรับการขยายของพระทองนะคะงั้นเราไปกันเลยที่ดอนหอยหลอดเดี๋ยวจบรายการต้องไปเลยนะคะ
ทานเลย ครับ
หิวเลยครับ
โอ้โหแต่ที่สำคัญคือวันนี้วิธีการหาหอยหลอดกลายเป็นการแสดงนาฏศิลป์นี่สิมีแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจเกิดจากอะไรคะ
ครับ ครับ
ก็สำหรับแรงบันดาลใจนะคะของการแสดงชุดนี้เนี่ยก็คือวิธีการหาหอยหลอดซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราใช้วิธีนี้ในการหาหอยหลอดคือการใช้ปูนขาว
ค่ะ ค่ะ
หยอดลงไปในในรูอะค่ะเราจะ
ครับ
ค่ะ
กดดูก่อนว่าเอ๊ะตรงไหนมีฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่าตรงนั้นมีหอยหลอดอยู่
ค่ะ ค่ะซึ่งเมื่อ
ค่ะ
โอ้
สักครู่น้องก็รำท่านี้ให้ดูเลยนะ
ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
เมื่อกี้การการแสดงชุดเมื่อกี้ทำให้เห็นเลยว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับเรามาดูเรื่องต่อไปเลยเพราะว่าเรื่องนี้ติดใจผมมากเพราะว่าชุดสวยมาก
ค่ะ ใช่แล้วอยากดูชุดอีกสักรอบหนึ่งใกล้ๆนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้อาจารย์
อ่าเชิญเลยค่ะ
วิเคราะห์เอ้ย ช่วยอธิบายด้วยว่าการออกแบบชุดมีแนวคิดมาจากอะไรฮะ
อ้าวเชิญเลยนักแสดงของเราด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอถือถือตะกร้าให้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องโชว์ชุดเลยนะคะอ่ะถือถือตะกร้าพี่เชนถือให้น้องหน่อยค่ะอันหนึ่งเอาสามสาว
มาครับเดี๋ยวผมจะขโมยหอยหลอดไปด้วยครับ
พี่ถือก็ได้นะคะ <chuckles>
<laughs> สามสาวยืนเรียงเลยค่ะ ข้างหน้าเลยอ่ะคุณครูบรรยายหน่อยค่ะ
ค่ะในส่วนของเครื่องแต่งกายนะคะ
ชุดสวยมาก
อย่างแรกเลยก็คือว่า เอ่อ คนที่เขาออกไปหาหอยอะค่ะ เขามักจะมีเครื่องที่ป้องกันแดดแสงแดดนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมก็ดีหรือว่าเป็นหมวกก็ดี เมื่อกี้สักครู่โดนแซวว่าเป็นอิสลามหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ
ครับ
เป็นเครื่องป้องกันความร้อนค่ะ ส่วนในเรื่องของเอ่อลักษณะสีของชุดนะคะ เราก็จะได้ไอเดียมาจากสีของน้ำบริเวณดอนหอยหลอดที่พื้นดินนะคะเป็นทรายขี้เป็ด เราเรียกว่าทรายขี้เป็ดเนาะสีน้ำจึงจะไม่เป็นฟ้าใส
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะได้ไอเดียของสีสันมาตามที่ปรากฏค่ะ
สีสวยมากชุดสีสวยจริง ๆ ค่ะ แต่ชอบตรงตรงกางเกงนี่แหละค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าขอบคุณน้อง ๆ นะคะ
ขอบคุณครับอ่ะก่อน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 ไปก่อนไปขอขอสมมุติ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปอ่ะ
หอยหลอด
พี่หยอดคุณขาวหยอดแล้ว
เอาอย่าเพิ่งเขา
หอยหลอด
เอาหนึ่งสองสามโอ้โหโอ้โหหอยหลอดขึ้นมาเลยนะคะ น่ารักมาก
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะ คุยกันต่อเลยกลั่นข้อมูลต่อกลั่นข้อมูลต่อให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินเพราะว่าชุดการแสดงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการแสดงที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติเลยนะคะ
คุยกันต่อดีกว่าใช่ครับ
ได้รับรางวัลอะไรมาคะ
เอ่อได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ ระดับภาคและระดับประเทศค่ะ
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ
อื ม
แล้วจากนี้ไปจะมีการพัฒนาการแสดงแบบไหนเพื่อให้ความเป็น softpower เด่นชัดมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ ทางสมุทรสงครามนี่ถือว่า ดอนไหหลอดนั้นเป็นเป็นคำขวัญอยู่แล้ว มันเป็น
ค่ะ
softpower อยู่แล้วก็คือเป็นของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งในประเทศไทยมีที่เดียวเท่านั้นคือดอนไหหลอดมีอยู่ที่แม่กลองหรือสมุทรสงครามของเราเป็นการส่งเสริมวิถีประมงท้องถิ่นของเรานะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะอะ
ผม ก็เรียกว่าช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สินค้าของจังหวัดสมุทรสงครามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็การแสดงชุดนี้นะครับก็แสดงถึงท่าทางในการหยอดหอยหลอดนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ไปหยอดหอยหลอดกัน
ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเราไปเที่ยวจะมี
ใช่ใช่ ผมไม่อยากไปมากเนี่ยดูโชว์ชุดนี้แล้วผมอยากไป
อ๋อ จะมีโปรแกรมทัวร์นี้ให้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เลย
ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวจะได้หยอดหอยหลอดกันครับนอกจากจะสนุกสนานจากการหยอดหอยหลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้หอยหลอดอร่อยๆกลับไปทานที่บ้านด้วยครับ
เรียกว่ามีจุดบริการล้างมือทำความสะอาดอะไรไม่ต้องกลัวเลอะเทอะใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผม
อาทุกอย่างเลยโอ้โฮ
ครับผม
ใช่ครับ
เตรียมพร้อม
อ่าเรามาคุยกับน้องๆบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับมาโชว์ในวันนี้
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นตัวแทนในการมาเผยแพร่วิถีชีวิตนะคะ
ครับ
การดำรงชีวิตของชุมชนชาวแม่กลองค่ะที่อาศัยอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองค่ะโดยที่ทำอาชีพนะคะคือการเก็บหอยหลอดค่ะแล้วก็มีวิธีการเก็บที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีที่เดียวในประเทศไทยค่ะ
ครับ เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมจะไป
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ อ้าว ส่งเสียงหน่อยค่ะ
หนูรู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยค่ะ โดยที่ให้คนรุ่นหลัง ๆ เนี่ยได้เอ่อเรียนรู้ได้ศึกษาได้ ได้นำเสนอแล้วก็
ครับ
อยากที่จะสืบสานวัฒนธรรมตรงส่วนนี้ต่อไปค่ะ
ครับ
ทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็นคนรุ่นใหม่ เป็นอนาคตของชาติด้วยนะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับเอาละครับเราก็ได้กลั่นข้อมูลกันพอสมควรแล้วครับอาจารย์ก๊อฟถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็ ตัดสินครับ
โชว์ชุดนี้ตัดสินยากนะครับ เพราะมีรางวัลระดับประเทศระดับภาคเป็นตัวการันตีแล้ว ฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่าถ้าเรามาเริ่มต้นก่อนก็คือว่าคำขวัญของสมุทรสงครามเนี่ยคือ นะครับเมืองหอยหลอดนะครับ ยอดลิ้นจี่มีอุทยานรอสองแม่กลองไหลผ่านนมัสการหลวงพ่อ
บ้าน
วัดบ้านแหลมนะครับ เพราะตรงจุดนี้เนี่ย หอยหลอด จึงเป็นสิ่งที่เป็น softpower ของจังหวัดอย่างที่ทางโรงเรียนทางท่านผอได้บอกเพราะว่าอันนี้ชัด
ค่ะ ค่ะ
คนมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคน และเวลาเขาเดินทางไปเที่ยวที่เพชรบุรี ชะอำหรือหัวหินประจวบคีรีขันธ์เขาต้องผ่านสมุทรสงครามครับ
ค่ะ
และเขาต้องแวะทานหอยหลอด นะครับด้วยเหตุผลนี้เนี่ยคำว่า storytelling ไม่มีอะไรที่น่ากังขาเลย และดอนหอยหลอดเป็นที่เดียวของประเทศที่มีหอยหลอดมากที่สุด ด้วยความยาวนะครับสามกิโลเมตร และลากไปในทะเลอีกแปดกิโลเมตรนะครับนะครับ
อืม
ดังนั้นผสมทรายขี้เป็ดจึงเหมาะสำหรับหอยหลอดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ชัดหนึ่งเดียวในประเทศไทยสำหรับวิธีการจับหอยหลอดก็หลักง่ายๆฮะอย่างที่อาจารย์บอกกดเสร็จเอาปูนขาวหยอดนะครับ แล้วก็หอยหลอดก็จะขึ้นมา
ค่ะ
ทำเป็นหอยหลอดแดดเดียวหรือหอยหลอดผัดฉา และที่สำคัญเนี่ยมีท่องเที่ยวชุมชนจริงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าไปในโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชน
ค่ะ
มีวัด มีบ้านแหลมใหญ่ ไปให้ประชาชนเนี่ยถอดเสื้อเพื่อผ้าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว แล้วก็ลงไปคลุกโคลนเลยอะ
ค่ะ
แล้วไปหยอดหอยหลอดนะครับ และทานอาหารมันเป็นกิจกรรมที่สนุกมาก ซึ่งสังเกตนะครับว่า เรื่องของ storytelling การหยิบประเด็นเข้ามาชัดและเคลียร์ แต่สำหรับผมเนี่ย ในโชว์ผมไม่เห็นหอยหลอดนะครับ คือจริงๆผม
แต่อยู่ในตะกร้า อยู่ในตะกร้าค่ะ
อยู่ในตะกร้าคือมีตะกร้าเนี่ยแต่ถ้าเล่นแบบ magic เนี่ยนะครับเล่นแบบว่า
นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ทางทางทางคนที่แสดงเนี่ยปิดลงมาเนี่ยแล้วทำท่าที่มีถุงเนี่ยหยอดปูนลงไปเนี่ย
นี่ค่ะ ตักนี่ค่ะ
นะเนี่ยอยู่ในตะกร้าฮะเพราะฉะนั้นสังเกตนะว่าถ้ามีการโชว์หอยหลอดและจับหอยหลอดขึ้นมาแล้วแสดงความดีใจเนี่ย
อยู่ในนี้เต็มเลย อ๋อ เมื่อกี้หอยหลอดไม่ได้ ไม่ได้โชว์เหรอคะ
ไม่เห็นหอยหลอด ไม่เห็นหอยหลอดครับ
อ๋อแต่น้องเป็นเน้นท่าทางแบบทำเออ
อ่าใช่แต่ว่าการล้างอะไรต่างๆมันชัดการหยอดปูนต่างๆมันชัดเพราะฉะนั้นต้องบอกนะครับว่าโชว์ชุดนี้เป็น
ค่ะ
softpower ที่ดีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่อยากเห็นหอยหลอดมากกว่านี้เพราะนั้นยากในการตัดสินนะครับว่าจะเป็นซุปเปอร์
หรือสุดปัง
สุดปังพลังฮอตหรือสุดปังพลังฮอตเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โชว์ชุดนี้ตัดสินแล้วครับได้
ได้อะไร ทำไมอาจารย์พูดแบบว่า
มีให้ลุ้นด้วย
เออ ได้เลยอาจารย์พูด ทำให้เรารู้สึกแบบ ลุ้นนะคะ ลุ้น ลุ้น ลุ้นอะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
โอ้โห
สุดยอดเลยขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
แต่ขอหอยหลอดมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้ดีใจด้วยมากๆแต่
พี่เชนตกใจเลยลุ้น
ผัดชามาด้วยก็ได้
ตกใจเลย
โอ้โหอาจารย์ก็ยังลุ้นเอ๊ะ
เพราะอาจารย์ลังเลด้วย
ใช่ว่าเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรหรอก
ว่าจะได้ซุปเปอร์หรือสุดปัง
เพราะผมไม่เห็นหอย
แต่
ธรรมดา
หลอดไง
แต่ด้วยความแข็งแรงของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์สุดยอดจริงๆ
ใช่ด้วยความแข็งแรงของ softpower ครับ
ขอเชิญน้องๆเลยค่ะดีใจด้วยนะคะ
ขอเชิญเลยครับอ่าเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเรา โอ้โหเรียกว่าเราจะปิดท้ายด้วยซุปเปอร์สุดปังด้วยกันนะคะ
ใช่ครับและช่วงหน้าครับติดตาม
ค่ะ
News Update แล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับอ่าเชิญครับเชิญครับด้านนี้เลย
และแน่นอน วันนี้นะคะเราภาคภูมิใจไปด้วยกัน
อ่าไปจ้ะ
ซึ่งไม่ใช่ได้ง่าย ๆนะคะซูเปอร์เนี่ย
ใช่โทรมาเยอะมากแต่มีได้ซุปเปอร์น้อยมากนะครับ
นะคะจะต้องแบบ เป็นความแข็งแรง ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราร่วมภูมิใจด้วยกันนะคะ กับน้องๆ แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ จากโรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามทุกๆคนซุปเปอร์สุด
ซุปเปอร์สุด
สุดปัง
ปัง
ปังพลัง
พลัง
พลัง
ฮอต
ฮอตครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ่ะถ้าหอยหลอด
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update นะคะ
ครับ
มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยห้ามพลาดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะแต่งชุดแบบฉลองเทศกาลตรุษจีนเลยค่ะ
สีแดงใช่ไหมครับ
สีแดงเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกๆ ปีเราจะดูตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจ
<laughs> ครับ
ล่าสุดเลยนะคะ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนำโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และท่านเป็นประธานที่ปรึกษาของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้แถลงข่าวตัวเลขที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจไทยในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ รายละเอียดสำหรับเรื่องนี้นะคะ ตัวเลขที่เปิดเผยออกมาโดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีการสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีนี้ พบว่าจะคึกคักเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะ สูงขึ้นร้อยละสิบเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และก็ถือว่าเป็นการสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีน ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวในเมืองไทยเฉลี่ยต่อสัปดาห์นะคะ ประมาณ แปดแสน คนต่อสัปดาห์เลยค่ะโดยเฉพาะอย่างที่อย่างยิ่งนะคะ ตัวเลขเรื่องของพฤติกรรมและการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงตรุษจีน ก็พบว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของไหว้เจ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีการวางแผนการใช้จ่าย
ครับ
การวางแผนการท่องเที่ยวอีก และนอกจากนี้ก็มีการสำรวจว่าประชาชนอยากจะขอพรอะไรบ้างนะคะ ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วจะขอให้ตนเองและครอบครัวร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขรักใคร่ปรองดอง และมีโชคลาภตลอดทั้งปี และกิจการรุ่งเรืองด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
เงินสะพัดในช่วงตรุษจีนดีครับแต่มีเรื่องต้องระวังครับพี่ปอ
ค่ะ อะไรคะคุณ
นั่นคือเรื่องของมิจฉาชีพมาทุกเทศกาลจ้ริงๆ
โอ ใช่แล้ว
ตำรวจไซเบอร์ครับเตือนภัยเลยนะครับเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยระวังมิจฉาชีพหลอกแจกอั่งเปานะครับออนไลน์นะครับอย่ากดลิงก์กรอกข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดนะครับซึ่งวิธีการของเขาก็คือมิจฉาชีพจะส่งข้อความผ่านช่องทางต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ครับ ไลน์ Facebook โดยพาดหัวว่าคุณคือผู้โชคดีได้รับอั่งเปาฟรีกดลิงก์ได้เลยครับเพื่อดึงดูดความสนใจของเหยื่อต้องบอกเลยว่าถ้าเจอลิงก์พวกนี้อย่าไปกดเข้าไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพจะหลอกให้คุณเนี่ยกรอกข้อมูลเพื่อนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้โดยเฉพาะข้อมูลการเงินเนี่ยห้ามกรอกเข้าไปเด็ดขาดนะครับซึ่งมิจฉาชีพก็จะหลอกให้เหยื่อติดตั้งแอปดูดเงินเพื่อขโมยเงินจากบัญชีด้วยวิธีป้องกันครับก็อย่างที่บอกไปว่าห้ามกดลิงก์ที่แนบมากับ
อืม อืม
เอส เอ็ม เอส หรือข้อความต่างๆเด็ดขาดแต่ถ้าหากสงสัยครับว่าจริงไม่จริงเนี่ยโทรสอบถามจากเบอร์กลางของหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงทุกครั้งนะครับและหากพี่น้องประชาชนครับท่านใดตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์สามารถแจ้งความผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์เฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับที่เว็บไซต์นี้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หากมีข้อสงสัยสามารถโทรปรึกษาสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ขอให้ทุกคนเที่ยวตรุษจีนอย่างมีความสุข แล้วก็หลุดพ้นจากการหลอกลวงของมิจฉาชีพด้วยต้องระมัดระวังนะคะ นั่นคือ News Update ของเราค่ะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้จะไปต่อกันเรื่องของรักสุขภาพ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ครับ
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วเป็นอย่างไรพบกับคุณปุ๊พัชรินพรในช่วง
รักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศากับคุณปูพัชรินพรหน้าท่องบอจรัสสวัสดีค่
สามร้อยหกสิบองศา
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับพี่ปุ๊ครับเป็นยังไงครับ
พีเอ็มสองจุดห้า
อ่ากัด
ฟึดฟัดฟึดฟัด
ค่ะ
มันกระทบต่อสมองเลยค่ะทีนี้
โอ้
นะคะวันนี้ที่จะมาเล่ากันนะคะ
ขึ้นสมองเลย
เกี่ยวกับสมอง เพราะว่าเมื่อเราสูดไอ้เจ้าฝุ่นจิ๋วเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เราสูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเส้นประสาทการรับกลิ่นที่โพรงจมูกของเรา ผ่านตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะซึมเข้าสมองเลยค่ะ
โอ
แล้วการซึมเข้าไปในสมองเนี่ยนะคะ
้
ก็จะทำให้เกิดที่สมองเนี่ยเกิดการอักเสบแล้วก็มีสารอักเสบหลั่งออกมา
ครับ
ก็เลยทำไปทำลายเซลล์สมองนั่นเองวันนี้ก็เลยจะ
โอ้
อืม
มาเล่าให้ฟังว่ามันไปทำลายเซลล์สมองเนี่ยแล้วก็มีผลกระทบต่อทั้งสมองเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่แบบไหน
และที่สำคัญที่ว่าซึมเนี่ย
ครับ
อืมค่ะ
มันไม่ใช่ว่าซึมเข้าไปแบบว่าเป็นสารระเหยไม่ใช่แต่เข้าไปในกระแสเลือดเลยโอ
ซึมตาม ใช่ค่ะ ตามกระแสเลือดเลยใช่ค่ะโดยที่
อืม
้
น้องๆเด็กๆที่ต่ำกว่า ห้า ปีนี้ถือว่าเสี่ยงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีผลต่อพัฒนาการทางด้านสมองค่ะทำให้เรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้การจดจำทุกอย่างเลย ไอ คิวลดลง
อืม
เอาเป็นว่าโดยรวมแบบนั้นว่า ไอ คิว จะลดลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะอาจจะทำให้เกิดเป็นภาวะออทิซึมได้เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
ตรงนี้มีงานวิจัยแล้วนะคะว่ามันเป็นผลแบบนั้นสำหรับน้องๆเด็กๆ โดยที่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเด็กที่แบบอยู่บนโลกใบนี้แล้ว น้องๆเด็กๆที่กำลังอยู่ในครรภ์ของมารดา ทารก
อ๋อ
อืม
คุณแม่สูดเข้าไปก็สามารถที่จะไปทำลายเรื่องของพัฒนาการตั้งแต่อยู่ใน
อุ๊ยน่ากลัว
ในครรภ์เลย
โอ้โฮอันตราย
มากน่ากลัว
พัฒนาการทาง
มาก
มาก
สมองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้มาที่ผู้ใหญ่กันบ้างว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กระทบต่อสมองของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้าหากเป็นวัยผู้ใหญ่ทั่วไปเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงทำให้สมองอักเสบ เซลล์สมองถูกทำลายทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้เร็วขึ้น
ครับ
และถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ เสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดอุดตันทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมแล้วก็อัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ
อืม
โดยที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไปทำลายเนื้อสมองสีขาวค่ะ เนื้อสมองสีขาวของเรานะคะที่เรา
เป็นยังไงคะ?
ก็คือจะมีในส่วนของเนื้อสมองส่วนหน้า
ครับ
ส่วนของขมับด้วย
อ๋อ
แล้วก็ส่วนที่เรียกว่าเป็น corpus callosum นะคะซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกลุ่มเส้นใยประสาทที่
อืม
ค่ะ
เชื่อมโยงซีกซ้ายกับซีกขวา
อ๋อ
พอมันไปทำลายเนื้อสมองตรงนี้นะเนื้อสมองขาวลดลง มันก็เกิดการที่เชื่อมโยงกันไม่ดี
ค่ะ
มันก็
อืม
ครับ
เลยเกิดภาวะที่เป็นว่าสมองเสื่อมนั่นเองนะคะ
อ้อ
แบบนี้
โอ้โฮ
แล้วก็มาดูกันที่สถิติกันว่ากระตุ้นอัลไซเมอร์เนี่ยสูงได้ถึง สาม เท่าเลยนะคะ รวมทั้งฝุ่นจิ๋วก็ทำให้เส้นเลือดสมองตีบและแตกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้นะคะ การเสี่ยงเรื่องของภาวะพาร์กินสันค่ะ โรคพาร์กินสันก็เป็นปัญหาสูงเหมือนกันนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เนื่องจากว่าในตัวของ ก้อนโปรตีนมันจะเกิดก้อนโปรตีนที่ผิดปกติในสมองขึ้นมาได้เลย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ฝุ่นจิ๋วเนี่ยกระทบนี่เลยค่ะ ตามสถิติที่เห็นนี่เลยนะคะ
ครับ
และนอกจากนั้นฝุ่นจิ๋วก็ป่วนเรื่องของไมเกรนกำเริบด้วย เพราะเกี่ยวกับเรื่องของสมองเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่านะคะ สมองที่ทำให้เรานั้นเกิดไมเกรนเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในที่อากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ย ถ้าเจอฝุ่นเข้าไปอีก โอ้โห สมทบเข้าไปปวดหัวมากยิ่งขึ้นเลย
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวที่เราห่วงใยสุขภาพของท่านผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงครามวัน
ศรัทธา
ครับ
นี้ตื่นเต้นมากทุกๆคนได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปนะคะเพราะนั้นรอท้าทายหน้าจออยู่ทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยองค์กรสถาบันต่างๆ
โอ้โฮสุดยอดมากครับ
มีโชว์อะไรดีๆ ที่จะมาเป็นซ่าแซบโชว์ของเรามากระตุ้นเศรษฐกิจความเป็น softpower ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ
ได้เลยครับ ติดต่อเข้ามานะครับ Facebook นะครับ สถานีรักโลกนะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า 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 เก้า ต่อ หนึ่งสอง ครับ
ใช่แล้วค่ะ เราพบกันทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดี สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลข
สามสิบ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ